ว่าเข้ามาแต่ผมมาผมเก็บผักหมูเลย
เดี๋ยวไปบ้านล่ะ
อันนี้ผม
นี่บอกป้องแขมันล่ะ
จับต้มแล้วนี่ บ่เหมือนนี่ก็จะสุกแล้วนี่จะได้เก็บตัวหนอนแล้วนี่
อันนี้เริ่มเก็บหรือยัง
ประมาณเนี่ยสักกี่วันนี่
อันนี้เอาไปเลี้ยงไหมล่ะ
เอาไปเลี้ยงดู เอาเลยล่ะ
เอาพอแบ็คอันนี้ไม่ใช่มันแต่ครับ
ครับมาใกล้ๆก็ลอง
ให้เลย
ใบบอลใบ ถอนกิน
อ๋อ วันวันมันกินเยอะกว่าลุง
กระเสียงนักนั่นอยู่ดิ ยายเอาเจ้ามัน ยอมตัวนี้ขึ้นนี่แหละ
อะไรอย่างเงี้ย
เขายอมทำ มันนี่นะก็จะสาวประมาณ3 วันไปละแต่มันถ้านะเหมือนกันนั่นจะบ่ได้ ถ้าเกิน5 6 7 วันไปแล้วมันจะ
นั่นเอาใบมอนมาให้นะตั้งแต่เด็กเกิดวันนะของเขาแบบโอเค
คือการเลี้ยงไหมมันจะมีอยู่ ใช้เวลาอยู่ประมาณ23 ถึง 20ค่อยส่งมา ให้มาเราขยายวันวันก็กินไปหลายอยู่นี่เสียงหมดเลยรู้ดิ ยายเอาเจ้ามันบอกพอได้ไปเก็บมา ได้ครับเหลือมันก็จะใกล้จะสุกแล้ว
มันกัดไหม
มันจะเป็นอย่างใกล้จะสุกแล้ว
เนี่ยนะ เนาะ
แหนมสัก บ่เกินสอง
นี่กินนี่มุดนี่
ขนาดบางค่าขนาดนี้
มันมากินนอนก็ยุ่งกินล่ะ
ยุงแค่บอกกินเนาะแต่ถ้า
ลุงเอากระสอบที่เป็นเด็ดใบมาหน่อยดิ
เอาติดเด็ดใบบนมาบนเนาะ
เนี่ยเอาที่เด็ดใบครับ
อันนี้มาได้เด็ดใบเจ้า
ครับ วันหนึ่งกี่ครั้งนี่
สามครั้งครับ
โอ้โหกินจุนะ
สามคาบ แมลงคาบเจ้ามากัน
ใครทำแล้วนี่
ทำ
โอ้โห ครบสูตรแล้ว
สุดเลย
เฮ้ ยังไหม
ใบมอนเนี่ยมันต้องแก่กันครับหรือว่า
เอาเพราะว่ามันไว้แกแล้วเขาบอกให้กินได้อ่อนแล้ว
อ๋อ
ไว้เป็นเพราะว่าไว้หนึ่งไว้สองไว้สามเนี่ยคนเรื่องเขาเช็ดแป๊บแทนกัน
กินคนเดียวเนาะ
กินงบๆแล้วมัน
นี่เป็นพันอย่างหลักไหมเนี่ย
อันนี้มันเป็นห้องอย่างก็ คำใหม่ทองคำคือมันอย่างไพโรจน์จื่อมัน
ใกล้กันแหละ
มีหลายอย่างถ้าใหม่น้อยมันก็ห้องไปอย่าง
พันเหลืองไพโรจน์นะครับ
เหลืองไพโรจน์
ที่สร้างชัก อันนี้ก็
ตอนนี้
หนอนไหมมันกัดแค่มันแค่นิ้ว
ของผมมันอยู่ประเทศน่าน
แม่นครับ
มีเชียงราย พะเยาน่าน
กินใบหม่อน ใบหม่อน
มัน
ตักใหญ่เหรอหุ้มเนาะ
จะพักใหญ่
ตักใหญ่หุ้มเนาะ
พักไว้ประมาณวันหนึ่งสองวันก็เก็บออกไป
อ๋อ
ที่ศูนย์ที่อันมันมีบริษัท
แล้วเดี๋ยวมันมีศูนย์ไปขายก็จำนายแหละ
สถานมันจะมีถาดยางนะ
อ๋อ
ใส่รถผมเคยลากไปส่งโรงงานเปิดอยู่ บ้านไผ่
รอไว้รอทหารใบหม่อน
การเลี้ยงไหมมันจะมีอยู่ ใช้เวลาอยู่ประมาณ 23 ถึง 25 วันมันก็เข้าฝัก
ครับ
เขาก็เอาสาวเส้นไหมแล้วเนาะ
ครับ
คือเริ่มต้นมันจะมาจากทางศูนย์เขาจะวัยสองแล้ววัยหนึ่งวัยสองแล้วมันโตแล้วเขาค่อยส่งมา ให้มาเราขยายเลี้ยง วันหนึ่งจะเลี้ยงกันอยู่3 คาบ3 เวลา แต่กำหนด เลี้ยงน้อยเลี้ยงมากนั้นใบหม่อนนั้นแล้วแต่เรา บางคนก็ใส่เยอะบางคนก็ใส่น้อยเนาะ
ครับ
ไอ้นี้ก็ใส่แบบว่าเรามีใบหม่อนเยอะเราต้องการให้สุกเร็วเราก็ต้องใส่เข้าไปเยอะๆหน่อย ได้กินอิ่มๆมันก็สุกเร็ว ตัวก็จะอ้วนแบบตัวเนี้ยแบบตัวที่เลี้ยงกันอยู่นี่
ครับ
50 ถาด
50 ถาด
50 กระด้งเนาะ
50 กระถาด
ถ้าเขาเรียกด้งเรียกกระด้งกันได้อยู่หลายพันอยู่
ครับ
ก็ มันกิโลละ1,000 กว่าบาทเนาะ
อืมครับ
1,300 ถึง 1,500ถ้าเฉพาะเส้นไหมเนี่ยนะแต่รูปก็คือจาก
จาก
เราสาวเส้นไหม ไอ้ตัวที่เป็นดักแด้นี่เราก็ขายดักแด้ได้อีก
อืม
กิโลละ
ครับ
130ก็ สมมติว่าเราเลี้ยงอยู่เกณฑ์ที่อยู่ทุกวันนี้นะเขาจะได้อยู่ประมาณ
ครับ
3-4 พัน ต่อหนึ่งครั้งนะ
ตอนหนึ่งครั้ง
ตัวดักแด้มันเนี่ยนะ
ครับ
ก็เส้นไหมกิโลประมาณ 1,300 ถึง 1,500 ถ้าได้
อืม
3-4 โลขึ้นไปมันก็ได้หลายบาท
ครับ
เห็นอยู่ 5-6 พันต่อเดือนอยู่เนาะ
ครับ
ที่จากเส้นไหมนะ แต่ตัวแด้เนี่ยเราจะได้ก่อนพอเราสาวปุ๊บเขาจะมาเอาทุกวันทุกวันพ่อค้า เราจะมาซื้อเราได้กี่กิโลกิโลหมู่บ้านของเราที่เราเลี้ยงหม่อนไหมที่จะมีอยู่ที่หมู่ 11หมู่เดียวครับในเขตอำเภอดอกคำใต้ตำบลห้วยลานที่ผมอยู่
ครับ
เลี้ยงมาแล้ว จะได้เห็นชัดๆเนาะ
ครับ
แม่ก็มา ต้องปวด
อันนี้อายุได้